ครับพี่น้องผม นี่เอียนทั้งเบิดเจ็ดตัวครับเดี๋ยวห่อมาสั่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทายผลครับผมว่าเอียนทั้งเบิด นี่ชิได้จะขีดครับผมเนี่ยให้พี่น้อง เอฟ ซี ทายผลมาแจกตุ้มหลังหนึ่งสำหรับคนที่ทายถือเป็นคนแรกครับเอาครับผม รุ่นมือครับ ปรับลงไป หกขีดครับ จังใดก็ขอแสดงความยินดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทายถือเป็นคนแรกครับผม โอ้ยครับผมนี่ปลาคอตัวงามโอ้ยหลุดซะเนาะคือดึงสั้น ถอยกันเบ็ดเออดึงยางขึ้นมา ใจขึ้นนะเบิ้งเนาะ ขึ้นนะแม่ตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้ ปลาคอโล มาลุ้นมาครับว่าที่เป็นปลาอย่าง สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมาพบกับผมได้เป็นประจำได้ด้วยกันตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผมเบ็ดกะชุดเก้าแล้วครับผมสี่สิบหลังเนี่ยที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นสีกระเดือนครับผม นี่ ใจอยากไปหาซื้อหวกครับแต่ว่าหวกหนานี่มันเริ่มหายากนะครับบ่มีหวก <laughs> ก็เลยเอาหาขุดขี้กระเดือนมาใส่ พอได้ใส่ครับผม ไม้มื้อนี้กะนี่ครับด้านหลัง เป็นปลาเข่าครับ ปลาเข่าหกหก เดี๋ยวมื้อนี้มาเจอกับนายพรานครับผม การกลับมาของนายพรานคนนี้ครับผม นี่ครับผมอ่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> พานนัดครับ พานนัดหรือว่าพานสร้างสายาของไทยบ้านที่เพิ่นหูจักกันดีครับผมคันพี่น้อง เอฟ ซี ที่ เบิ้งหรือว่าติดตามตั้งแต่ที่ผมเฮ็ดช่องแรกๆครับผมจะจำได้ครับผม พานนัดหรือว่าพานสร้างนี่โอ้หมานเลยครับต้องว่าเป็นพานพอดีมันมีช่วงนึงไม่ได้ไปเหมือนกันครับ ผมก็เลยออกใช้เดียว พันนัดหรือว่าพันสร้างนี่ก็ หาเลาะๆแหละๆเล่นอยู่แถวบ้าน <laughs> พอดีช่วงนี้ติดโควิดครับผมไปใส่บ่ได้ก็เลยเอาส่วนมาหาใส่เบ็ดหาอยู่หากินน้ำกันครับ ไอ้ พันนัดพันสร้างนี่ เป็นเด็กอยู่ข้างบ้านนะครับเด้อพอดีพ่อของ พัน สร้างนี้เป็นหมู่กันกับผมครับ ก็เลยพอดีเลยก็เลยได้พามาหากินน้ำครับผมเดี๋ยวผมกับพานสร้างจะ ขอโตไปหาใส่เบ็ดกันครับเดี๋ยวเขาถามมาลุ้นกันเบื้องประมาณคนละครับผมคำๆประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวพาพยายามครับไป พาไปหาใส่เบ็ดก่อน ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ครับผมทุ่มสิบห้าครับผม เงียบเพิ่นเบิดโอ้เซ็งขนาดเลยครับ ปกติผมเบ็ดผมสี่สิบหลังเนาะสี่สิบกว่าหลังมันก็พอใส่อยู่บัดนี้พานัดมานำ เงียเพิ่นบ่ได้ออกมา มีแต่เงียผมครับผมเบ็ดเจ็ดสิบหลังครับของผมสี่สิบของพานัดสามสิบเบ็ดเจ็ดสิบหลัง เงียเหลืออยู่สี่ห้าตัวครับ แต่ว่ากะที่พยายามครับผมพยายามเบิ่งของพานัดก่อน เพื่อนหมัน ขันประมาณกับผมแล้วครับผมครับผมมื่นเสา <laughs> ไปครับผมติดตามครับ ครับพี่น้องผม พยายามของพันสั่งบริกตัวครับเนี่ยเบิดละ สิกลับบ้านของผมพยายามดอก พูดละพ่อกันมือเศร้า <laughs> ว้าเสียดายอยู่ครับคือเงี้ยมาหน่อยพด เดี๋ยวมือหนาหาเงี้ยหลายๆครับมันหายากครับผมเงี้ยย่ำนี่ สี่เดือนก็โอ้ส่วนที่หาได้ครับ เมื่อยครับผมเงี้ยหัวกับหาซื้อมาได้ไปครับผม ขอตัวกลับบ้านก่อน ครับพี่น้องผมเงี้ยเบิดกำลังสิกลับบ้านครับผม ย่างไก่เบ็ดเจ้าของมา ยามของพานนัดเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่มีปลาตัวครับผม มายามเมืองของเจ้าของนี้ ส่งมีป่าดิดินครับผมหลังนี้มาลุ้นเมืองครับที่เป็นป่ายัง ขึ้นมาตั้งโคกรถพอดีครับผม ขึ้นมาตั้งโคกรถพอดีเลย ประคอใส่งามครับผมอุ้ย นี่ครับผม พอได้ปนอยู่ครับใส่ปน กำลังซิเมื่อบ้านครับผม ย่างไก่เบ็ดของเบ็ดของพานสร้างพอดีครับ ผมเนี่ยมาเห็นปลาถือเบ็ด เห็นปะ ปลาคอด้วยฮะเอาไหมโอ้ยตัวบักไงครับ โอ้ค่อยๆเอาได้มันจะ อย่าให้มันหลุดเด้อ ปลดเคี่ยนยาก็ถอดคือว่าถอดขั้นเบ็ดแล้วครับ โอ้ยครับผมนี่ปลาคอตัวงามโอ้ยหลุดซะเนาะคือดึงสั้น ถอดขั้นเบ็ดเออดึงยาขึ้นมาโอ้ยนี่ครับผม ใส่งามเลยจับโชว์ด้วยเร็วๆ ขึ้นมาตะโคกแน่จักหน่อยเนี่ยเห็นว่ากันเลยเออมันสิหลุดมือ
แตะรุดซ้ำ
กำลังซี่เห็นเมื่อบานครับ ผมย่างไก่มาเห็นปลาคอถือของพานนัดพอดี พานนัดพานนัดหรือว่าพานสั่งครับผมเอื้อนซื้อใดก็ได้พานนัดนี่พ่อแม่ตั้งให้ครับแต่ว่าสั่งนี่ไทยบ้านตั้งให้ <laughs> เอาถือว่ามีแต้มครับผมโอ้ใส่งามเลยครับ ครับพี่น้องผม กลับบ้านของแท้แล้วครับบัดนี้ <laughs> โอ้นึกว่าซี่เหี้ยวเลยครับนี่คนละแต้มครับผมกับพันสร้าง <laughs> ของผมนายจะตัวน้อยกว่าครับของพันสร้างนี่โอ้ตัวงามอยู่ครับ ถือว่าโอเคครับผมสองแต้มรอบยามเมื่อคืน เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าเงียเบิดแล้วเงียเบิดตะเวนแล้วล่ะก็สิกลับบ้านคือย่างเลาะเบิ้งแค่น้อยพอดีมีป่าถึงเบ็ดก็ได้ หยาบเอาครับ เขาถามมาลุ้นเบิ้งกันมือเศร้าอีกเท่านึงครับผม เฮ้ติดตามครับติดตามครับเพื่อหมันเพื่อหมัน สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเศร้าๆครับ <laughs> พามายามเบ็ดครับผมพามากู้เบ็ดหลังจากที่มาใส่ไว้นี่ครับผมมาใส่กับพันนัดพันสั่ง เมื่อคืนนี้ได้บอกคอโคตรโตครับผม เบ็ดของพันนัดว่าพันสั่งนี้ไปทางนี้ครับของผม ใส่ไปทางนี้ครับ เดี๋ยวที่ไปยามของนี่ครับ ไปยามของพันสั่งก่อน พูดละคัน คือปลาเดี๋ยวจะที่ไทยเบิ้งครับผม
ล้างนี่แหละ
ใส่ขึ้นมาเบิ่งดูมีปลาอยู่บ่
อืม
พนัดว่ามีปลาติดเบ็ดว่าสั่นครับใส่ขึ้นมาเบิ่งดู ขึ้นมาไหมตัวใหญ่ตัวน้อย
น้อย
โอ้ ปลาคอโล แป๊วครับผม <laughs> เอาเอาใส่ถุงเลยเหรอเดี๋ยวมันสิหลุดฮะ ผ่านสร้างว่าหลังหนามีป่าว่าสั่นครับ ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งดูป่า มาลุ้นมาครับว่าที่เป็นป่าหยัง อุ้ยปลาดุกตัวว่าไงครับผมโอ้เสียดายแต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้ยำ ยามรอบเดียว โอ้ยตายยันเส้นครับผม หมก ปลา <laughs> ดุกเน่า <laughs> เอาปลดใส่ถุง ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับของ ผ่านสั่งนี่ครับผม ปลาคอน้อยตัวหนึงปลาดุกไงตัวหนึงครับแต่ปลาดุกไงมันเน่าแล้วครับมันตายเมื่อคืนนี้ได้ยามของผ่านนัดได้ยามรอบเดียวครับ ก็เลยนี่ครับผมมันก็เลยตายบริยามตอนดึกๆเดี๋ยววันนี้ที่ไปยามของผมต่อครับ ของผมกับพุละหลังใดมีป่าถึกเบ็ดเบ็ดถึกป่า กะจังซี่ท้ายให้เบิ่งครับ เบ็ดขาดพร้อมเลยครับของ ผ่านสั่งเมื่อคืนเบ็ดขาดสองหลังครับ ตอนเบ็ดขาดผมก็เลยถ่ายให้เบิ่งนี่ครับเบ็ดขาดแล้วเบิ่งดูเบ็ดขาด นี่ครับเบ็ดขาดสองหลังเลยครับมันเป็น เสือกธรรมดาครับ ปลาโตงามๆเนี่ยดึงมันขาดแล้วครับ ของผมยำเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ได้ปลาตัวครับผม <laughs> เหี่ยวครับผมรอบเช้าได้มาขึ้นนี่แหละตัวหนึ่ง ของเงินพาดนัดหัน ได้ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งกับปลาดุกไงตัวหนึ่งก็โอเคครับผม ถือว่าผ่านอยู่ส่วนผมนี่เหี่ยวครับผมไปเข้าไปเบิ่งผลงานครับครับพี่น้องผม พากัน กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับเอาขึ้นมาโชว์ดูปลา ของ พานนัดนี่ได้ ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่ง จังไดกะ ที่ล่องหาไม้ใหม่ๆมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งคือไม้นี่มันมันอาจจะกินพวก เหยื่อเขียดขันมีเหยื่อเขียดไม้นี่นี่น่าจะโดนครับผมเพราะเสียงเสียงป่ามันสวบตุ๊บตับตุ๊บตับหลายอยู่แต่ว่าขี้กระเดือนนี่มันอาจจะบ่ค่อยมักปานใดครับผม เดี๋ยวคันหา เขียดได้อาจจะมาซ้ำไม้นี่ครับ ปลาเขาน่าจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวไป ป่นครับผมโอ้อันนี้สุกโพดครับผม เปื่อยข้อขาดไปแล้ว นี่ครับผม นี่นี่นะได้ตัวเดียวเนี่ยครับผม แค่เอาแต่เนื้อปลาใส่ครกแล้วก็ใส่พริกผงตามลงไปครับผม ใส่พริกผงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาต้นหอมใส่น้ำเล็กน้อย นี่ครับผมตามด้วยต้นหอมลงไป อันนี้ก็ตำให้มันเข้ากันครับอันนี้ ตำมันเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็เข้ากับตักน้ำต้มปลาแดกใส่ครับน้ำต้มปลาแดกที่เราต้มปลานั่นแหละ ใส่เข้าไป ปั๊บ มื้อนี้ จะใส่น้ำไหลนะครับเพราะว่า ปลาบ่ไหลไปเลย อ่านี่ครับผม ประมาณนี้พอดีแล้วก็ซิมเบิงปรุงรสชาติตามใจชอบครับ ครับพี่น้องผม กินข้าวน้ำกันครับ ป่นปลาบ่ค่อยหมานปานใดที่เรียกว่าสิบ่เฮ็ดกินสู่เบิ่งดอกแต่ว่ากลับมาแล้วก็พอดี มันบ่มีแนวกินอื่นครับผมก็เลย ปลาค่อน้อย <laughs> ได้เมื่อคืนนี้ก็เลยจัดเมนูป่นครับผม นี่ครับผม ป่น มาครับมากินน้ำกัน อิ่มแล้วครับผมร้านน้อยอิ่มแล้ว เหลือแต่ผมเนี่ยครับ มาครับมา เดี๋ยวก่อนกินข้าวครับผมขอลองคอจักแก้วครับ โอ้ในการขนาดครับผมมากินข้าวกันครับวันนี้ มาเลยครับเด้อแห่กินข้าวกันครับ ป่นปลานี่ต้องกินนี่ครับผม คู่กันกับแบบลิ้นไหม้ครับผมบักลิ้นไหม้เผานี่โอ้ที่สุดเลยครับ มื้อนี้บ่หมานครับแต่ว่า ของพานสร้างนี่โอ้พอสะได้ด้วยครับได้ปลาดุก เนื้อมาซอได้ปลาดุกตัวใหญ่ครับผมเนื้อมาขึ้นก็ได้ปลาคอตัวใหญ่ครับผมครับผม ส่วนผมนี่ตัวเดียวครับผมยังมาซอบ่ได้ตัวเลยเพราะว่า รอบกลางคืนเนี่ยมันบ่มีเหยื่อไปเสียบไว้แล้วครับผมมันก็มีแต่ปลากินเบิดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวสิหาเวลาไปแก้มืออยู่ครับไม้นั่น เดี๋ยวหาเหยื่อหลายๆก่อนครับ <laughs> พอดีขี้เดือนมันหายากครับผม ก็ได้ได้เอาไปใส่เท่านั้นครับ ครับพี่น้องผมจังใดขอตัวกินข้าวให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนครับ <laughs> มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย